ทำไมโน้ตบุ๊คเปิดไม่ติดเช็คด้วย ห้า ขั้นตอนง่ายๆ ด้วยตัวคุณเอง ปัญหาโน้ตบุ๊คเปิดไม่ติดเนี่ยถือเป็นปัญหาใหญ่ของผู้ใช้โน้ตบุ๊คส่วนใหญ่นะครับ ผมไปหาใน Google เนี่ยมีคนถามเรื่องนี้เยอะมากๆนะครับ ขอแนะนำ ห้า ขั้นตอนในการเช็คโน้ตบุ๊คนะครับว่าแบตเตอรี่หมดหรือมันเสียครับ ข้อหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของแบตเตอรี่นะครับโน้ตบุ๊คถ้าเราใช้งานจนแบตเตอรี่หมดเนี่ยแน่นอนกดไม่ติดนะครับ แม้จะเป็นโน้ตบุ๊ครุ่นใหม่ที่แบตเตอรี่ built-in เนี่ยถ้าเราเปิดเครื่องทิ้งไว้นะครับ หรือกระทั่งปิดฝาโดยที่ไม่ shutdown เนี่ยตัวเครื่องยังใช้พลังงานจากแบตเตอรี่อยู่ และเมื่อถึงจุดหนึ่งแบตเตอรี่มันก็จะหมดเกลี้ยงไปของมันเองนะครับ ซึ่งถ้ามันแบตเตอรี่หมดเกลี้ยงแบบหมดเกลี้ยงเลยเนี่ยการที่เราจะกดปุ่มเพื่อเปิดเครื่องเนี่ยไม่สามารถทำได้ครับจำเป็นจะต้องชาร์จตัวโน้ตบุ๊กถึงจุดหนึ่งถึงจะสามารถกดเปิดเครื่องได้นะครับ แม้เราจะต่ออะแดปเตอร์ในขณะที่แบตหมดเกลี้ยงเลยเนี่ยกดเปิดเครื่องอาจจะไม่ติดต้องใช้เวลาชาร์จประจุสักพักหนึ่งนะครับ ข้อแรกก็จะเป็นเรื่องของแบตเตอรี่ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งโวยวายเช็คแบตเตอรี่ก่อนว่าหมดเกลี้ยงหรือเปล่าครับ ข้อสอง ตัวอะแดปเตอร์ก็ถือเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ส่งผลต่อการใช้พลังงานการจัดการพลังงานของตัวเครื่องนะครับ บางทีแบตเตอรี่โน้ตบุ๊กอย่างที่บอกไปว่าถ้าหมดเกลี้ยง ต่ออะแดปเตอร์เนี่ยมันควรจะต้องติดนะครับ แม้อาจจะต้องใช้เวลาในการประจุแบตเตอรี่สักพักหนึ่งนะครับ แต่ถ้าอะแดปเตอร์หรือตัว port ต่างๆเนี่ยเสียบแล้วไฟไม่ขึ้นไม่ติดเนี่ยโอกาสที่อะแดปเตอร์หรือปลั๊กเนี่ยจะมีปัญหาก็มีสูงนะครับ แต่อย่าเพิ่งโวยวายอย่าเพิ่งโวยวายย้ำอีกทีนึงนะครับ ดูตัวสายก่อนบางทีเราเสียบสายชาร์จเนี่ยไม่สนิท สาย power cord กับตัวอะแดปเตอร์ก็ไม่สนิท หรือสุดท้ายบางคนเคยเจอไม่ได้เสียบปลั๊ก เพราะฉะนั้นดูสายดูอะแดปเตอร์และดูปลั๊กดีๆนะครับอย่าเพิ่งโวยวายดูบางทีอาจจะเผลอลืมเสียบปลั๊กเอ๊ะทำไมเปิดเครื่องไม่ติดอ้าวสรุปไม่ได้เสียบปลั๊กนั่นเอง ถัดมาก็จะเป็นเรื่องของอุปกรณ์แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ภายในตัวอะแดปเตอร์นั่นคือการหลวมหรือใส่ไม่ติดอย่างข้อเมื่อสักครู่นะครับ ผมก็บอกเลยว่าตัวอะแดปเตอร์ต้องเสียบให้แน่นให้ชัดให้ตรงนะครับ แต่นอกจากตัวอะแดปเตอร์แล้วเนี่ยตัวเครื่องเองก็จะมีผลที่ทำให้เปิดเครื่องไม่ติดด้วย นั่นคือแรมหรืออุปกรณ์อื่นๆภายในเมนบอร์ดนะบางทีแรมเราใส่ไว้ไม่สนิทนะครับเพิ่งอัปเกรดมาใหม่เปิดเครื่องไม่ติดนะครับ แนะนำว่าแกะเครื่องนะครับดูแรมบางทีเราใส่ดูแล้วไม่สนิทนะครับหรืออุปกรณ์อื่นๆเช่นสาย เอ ซี ต่างๆที่เมนบอร์ดส่วนใหญ่ปัญหานี้เนี่ยจะมาจากการแกะเครื่องอัปเกรดแล้วบางทีเราไม่ได้เช็คให้เรียบร้อยนะครับเราแม่งใส่ทุกอย่างเสร็จแล้วปิดฝาเครื่องเลยอ้าวชิบหายเปิดไม่ติดความจริงคือแค่แรมหลวมนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องตกใจลองเช็คอุปกรณ์ภายในดีๆรวมไปถึง อะแดปเตอร์เองนะครับก็เสียบให้สนิทด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของอุปกรณ์หลวมเช็คให้ดีก่อนไวๆครับอีกส่วนหนึ่งนะครับก็จะเป็นปัจจัยอื่นๆตั้งแต่ปุ่มเปิดเครื่องนะครับ ปุ่มเปิดเครื่องโน้ตบุ๊ครุ่นใหม่ไม่ค่อยมีปัญหาหรอกเรากดเราจะรู้สึกเลยแล้วว่าติดนะครับแต่บางโน้ตบุ๊คบางรุ่นนะครับโดยเฉพาะรุ่นเก่าๆเนี่ยบางทีปุ่มเปิดเครื่องเรากดปิดกดเปิดบ่อยๆเนี่ยมันก็มีโอกาสเสียโอกาสพังได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องเช็คเรื่องของปุ่มเปิดเครื่องซึ่งถ้าโน้ตบุ๊คบางรุ่นนะครับผมอย่างเคส Lenovo แล้วกันครับ Lenovo เนี่ยถ้าเรากดเปิดเครื่องไม่ได้มันจะมีปุ่ม Recovery ที่ใช้เข็มจิ้มได้นะครับลองกดดูถ้าเปิดเครื่องติดแสดงว่าปุ่มเปิดเครื่องเรามีปัญหาแล้วนะครับหรืออุปกรณ์อื่นๆนะครับเช่นตัวหน้าจอบางทีจอภาพเราต่อจอนอกเอาไว้นะครับเปิดเครื่องบางทีจอนี้ไม่ติดมันไปติดจอนอกอะไรอย่างนี้ก็มีนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องเช็คเรื่องของตัวปุ่มตัวสายต่อพ่วงต่างๆนะครับหรือปัจจัยอื่นๆที่มีโอกาสเกิดขึ้นได้กดเปิดเครื่องคีย์บอร์ดติดภาพไม่ขึ้นอ่าหรือกดเปิดเครื่องแล้วไม่มีอะไรติดเลยอะไรเงี้ยครับก็อาจจะดูที่ปุ่มดูที่หน้าจอการต่อพ่วงอุปกรณ์ต่างๆบางทีคีย์บอร์ดเมาส์บางตัวก็ทำให้ช็อตได้นะครับผมแนะนำนะ สุดท้ายในขั้นตอนนี้เนี่ยลองถอดอุปกรณ์ทุกอย่างเลยถอดสายทุกอย่างเลยแล้วลองเปิดเครื่องดูนะครับดูว่าติดไหมถ้าติดก็แสดงว่าอาจจะมีอุปกรณ์บางอย่างที่มันมีปัญหาได้ด้วยครับข้อสุดท้ายนะครับลองมันทุกวิธีแล้วนะครับแต่ว่าโน้ตบุ๊กสุดที่รักก็ยังเปิดไม่ติดผมแนะนำขั้นตอนนี้นะครับโทรหาศูนย์บริการเลยครับ โน้ตบุ๊กส่วนใหญ่ตอนนี้เนี่ยเป็นแบบ on-site service เราสามารถโทรแจ้งช่างให้มาซ่อมถึงที่ได้ซึ่งช่างพวกนี้เขาก็จะมีประสบการณ์ในการเช็คตัวเครื่องนะครับเขารู้เลยบางทีเขามาดูปุ๊บเขาอาจจะรู้เลยนะครับว่าตัวเครื่องเรามีปัญหาที่ไหนนะครับหรือถ้าเพื่อนๆมีเครื่องที่อยู่นอกเหนือการรับประกันแล้วนะครับเราก็สามารถเอาเข้าศูนย์บริการได้เช่นเดียวกันครับบางศูนย์เนี่ยเขาอาจจะไม่คิดค่าแกะเครื่องบางศูนย์เขาอาจจะคิดค่าแกะเครื่องแต่ว่าค่าซ่อมเองเนี่ยจะแยกต่างหากนะครับซึ่งค่าซ่อมราคาต่างๆก็จะแตกต่างกันออกไปบางเคสบางอันนะครับอาจจะแค่แรมเสียหรือว่าอุปกรณ์บางอย่างเสียที่มีค่าใช้จ่ายไม่สูงมากผมว่าซ่อมเนี่ยคุ้มกว่าหรือถ้าเพื่อนบางทีอยู่พื้นที่ห่างไกลอยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่สะดวกและอยากหาร้านซ่อมโน้ตบุ๊กใกล้บ้านก็ลองหาเข้า Google นะครับลอง search หาดูเน้นร้านที่มีคะแนนรีวิวดีๆนะครับหรือว่ามีคนเคยใช้บริการแล้วก็คอมเมนต์ดีๆนะครับหลายๆร้านในต่างจังหวัดผมคิดว่าเขายินดีเต็มใจให้บริการนะครับในราคาที่เหมาะสมแต่ว่ายังไงก็ต้องลองเช็คเรื่องของ feedback ต่างๆของตัวร้านด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก่อนโวยวายว่าโน้ตบุ๊กทำไมเปิดไม่ติดก็ลองเช็คดีๆหรือไม่มั่นใจเข้าศูนย์ให้ช่างเช็คก็ช่วยได้เช่นเดียวกันครับและเพื่อนๆล่ะครับมีประสบการณ์ในการเปิดโน้ตบุ๊กไม่ติดกันบ้างไหมครับสุดท้ายนี้ตายูขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ